ดวงของชาววันจันทร์นะคะ ตั้งแต่วันที่สี่นะคะ ถึงวันที่หกนะคะ เออถึงวันที่สิบ สี่ถึงสิบพฤศจิกายนนะคะ หกสิบเจ็ด นะคะ เปิดไพ่สี่ใบนะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้หก หก เอ่อ หกไม้เท้านะคะ อัศวินไม้เท้า เดินทางเยอะนะคะ ห้าไม้เท้าชีวิตมีอุปสรรคค่อนข้างที่วุ่นวายกับคนรอบข้างนะคะ กับบุคคลอื่น เอ่อได้ Lover นะคะ ความรักเด่นนะคะ มีคนให้ความรัก มีคนเอ่อให้การอุปถัมภ์แต่ชีวิตจะวุ่นวายนะคะ เพราะคนอื่นด้วยเช่นกันนะคะ จากที่เห็น แล้วก็ช่วงนี้นะคะ จะมีเกณฑ์ของการเดินทางงานเยอะนะคะ เหนื่อยหน่อย เหนื่อยแต่ว่าคุ้มไหมคุ้มนะคะ คุณรอคอยข่าวดีทางไกล ก็มีโอกาสจะได้รับข่าวดีนะคะ แต่คนอื่นนะคะจะนำพาความวุ่นวายนะคะมาให้คุณ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณอาจจะต้องพยายามใจเย็นๆ อย่างหงุดหงิดง่ายนะคะ คนรักให้การสนับสนุนดีนะคะ ทั้งเรื่องงานเรื่องความรักนะคะ มีคน support ในเรื่องของการงานนะคะของคุณนะคะ support ดีมากๆเลยนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดินทางไกล เดินทางต่างประเทศ หรือเดินทางเกี่ยวกับการงานนะคะ ระวังอารมณ์ของตัวเองนะคะ ในช่วงนี้นะ อารมณ์ยังไม่ค่อยคงที่นะคะ เงินนะคะยังยังยังไม่ค่อยได้ดีมากนะคะ แต่ก็มีเข้ามานะคะ แต่คนอื่นจะนำพานะคะ เรื่องของการเสียเงินหรือเดือดร้อนเพราะคนอื่นนะคะ ให้ระมัดระวังตรงนี้ให้ดีนะคะ